จับตาข่าวดีแพทริเซีย กู๊ด บำรุงท้องหนักเห็นชัดดูเปล่งปลั่ง ลุ้นข่าวดีแพทริเซียพร้อมเป็นคุณแม่แล้ว โน้ตวิเศษบำรุงหนักใช้วิธีธรรมชาติ ประกาศเปิดอู่แล้วสำหรับนางเอกสาว แพทริเซีย กู๊ด หลังเข้าพิธีวิวาห์กับไฮโซหนุ่ม โน้ต-วิเศษ รังษีสิงห์พิพัฒน์ เมื่อปลายปีที่ผ่านมา ก็พร้อมเดินหน้าปั๊มทายาททันที เนื่องจากฝ่ายชายอยากรีบมีลูกน้อยมาเติมเต็มให้ครอบครัวสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น แต่งงานแล้วอาจจะรับงานน้อยลง คือแพทยังโชคดีที่ไม่ได้มีงานละครหรืองานอะไรที่สาหัส จนไม่มีเวลาส่วนตัว แพทโชคดีมากที่เรายังจัดสรรเวลาได้ ตอนนี้มีละครอยู่เรื่องเดียว เรายังมีคิวรับงานได้อยู่ ยังมีเวลาได้อยู่กับเขา ทุกอย่างมันลงตัวมากๆ ไม่มีอะไรที่กระทบเลย เขาบอกว่าอยากทำอะไรทำเลย มีรายได้เป็นความสุขของเรา มันก็เป็นอาชีพเรา อยู่ในวงการยังไงไม่ให้หายไม่ให้จม แพทก็ไม่รู้เหมือนกัน ต้องถามรุ่นพี่เลย แพทก็แค่เป็นตัวของตัวเอง เชื่อว่าเราทำสิ่งที่เรารัก ทำอะไรด้วยใจจริงๆ ยังไงมันก็ออกมาดี แล้วเชื่อว่าคนรอบข้างเขาสัมผัสได้อยู่แล้ว เป็นตัวของตัวเองดีที่สุดแล้ว แสดงไป หรือถ้าต้องไปฝืนทำอะไรมันก็ได้เท่านั้น ตอนนี้เตรียมตัวมีน้องแล้ว ใช่ค่ะ เรื่องของงานโชคดีที่มีแค่เรื่องเกมรักทรยศที่กำลังถ่ายอยู่ น่าจะปิดกล้องประมาณเดือนเมษายน ก็สบาย ถ้ามาเลยก็ดีเลยค่ะ แฮปปี้ ตอนนี้น้องมาแล้วหรือยัง หัวเราะ แพทก็อยาก แพทปล่อยมานานแล้ว ปล่อยมาตั้งแต่ช่วงสิ้นปี ตุลาคมปีที่แล้ว เพื่อนเพื่อนพี่โน้ตจะเตือนกันตลอดตั้งแต่ขอแต่งงานแล้ว ว่าการมีลูกมันไม่ง่ายนะ กว่าจะติด เราก็กังวล แต่พี่โน้ตกังวลกว่าแพทอีก เพราะเขาอายุเยอะแล้ว เขาอยากมีมากๆ เราก็เข้าใจตรงนั้น มีแต่คนเตือนว่าไม่ง่าย เลยคุยกันว่างั้นก็ลอง เพราะมันก็ไม่ได้เสียหายอะไร ยังไงเราก็แต่งอยู่แล้ว กว่าจะมากว่าจะติด เอาเป็นว่ามีข่าวดีชัวร์ๆ ก็จะบอกในเวลาของเราที่เราสบายใจ ถือเคส3เดือนหรือเปล่า ไม่ได้ถือ อยากให้ชัวร์จริงๆ มีแต่คนบอกว่าท้อง3เดือนแรก โอกาสที่น้องจะหลุดมีสูงอยู่ ถ้าหลังจากนั้นแล้วโอกาสมันจะเหลือน้อยลง ยังไม่มีไปตรวจสุขภาพค่ะ เอาให้ชัวร์แล้วมาบอกนะ จริงๆเลย แต่เราเองก็เป็นคนกินเก่งอยู่แล้วนะ ถือว่าบำรุงไหมก็ได้นะ ถ้าใครจะมองว่าบำรุง ย้อนกลับไปดูได้เราไม่เคยเป็นผู้หญิงผอม เป็นคนแก้มเยอะตลอด พูดได้เต็มปากเต็มคำตอนนี้ยังไม่ท้อง อุ๊ย แรงมาก แรงเวอร์ จะไปยังไงดี อยู่ในช่วงที่ขอกลับไปคิดดูก่อนแล้วกัน หัวเราะ เดี๋ยวจะชี้แจงแน่นอน อีกทั้งก่อนหน้านี้ โน้ตวิเศษ หล่อแทบไม่ไหว อยากมีลูกให้ทันพี่ชายสามีชมพู่อารยา โดยโน้ตเผยไว้ว่า ผมก็อยากจะมีน้องสัก 2-3 คน ก็อยากให้เท่าพี่ชาย เพราะหลานๆที่บ้านก็10คนแล้วครับ